ค่ะ และตอนนี้นะคะแขกรับเชิญพิเศษของเราทั้งสองท่านก็อยู่กับเราณตรงนี้แล้วค่ะ
ค่ะ ซึ่งก็คือท่านรองผู้อำนวยการคนใหม่ของโรงเรียนเตรียมอุดมศึกษาพัฒนาการค่ะ
ค่ะทั้งสองท่านนี้นะคะ ก็คือท่านรองสุขเกษมทักษิณสัมพันธ์ ซึ่งเป็นรองบริหารงานทั่วไป และท่านประทินพงศ์อิศวรานันท์ซึ่งเป็นรองกลุ่มบริหารงานบุคคลค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีลูกสวัสดีค่ะ
จ้ะ
ค่ะ และในวันนี้นะคะ พวกเราก็ต้องขออนุญาตนะคะ สัมภาษณ์ท่านรองทั้งสองท่านด้วยนะคะ
ค่ะ ได้ทราบมาว่าท่านรองประทินเคยได้มีโอกาสสอนวิชาคณิตศาสตร์ที่โรงเรียนของเราแล้วใช่ไหมคะ
อ๋อใช่ครับใช่
ค่ะ และรู้สึกยังไงที่ได้กลับมาเป็นส่วนหนึ่งของโรงเรียนของเราอีกครั้งหนึ่งคะ
รู้สึก ภูมิใจแล้วก็เป็นเกียรติอย่างยิ่งเลย ซึ่งโรงเรียนเตรียมอุดมศึกษาพัฒนาการนั้นก็เป็นโรงเรียนที่มีชื่อเสียง และไม่ใช่ว่า บุคลากรที่จะเข้ามา อยู่ในโรงเรียนแห่งนี้เนี่ย จะได้เข้ามาโดยปกติธรรมดา
ค่ะ พวกเราก็รู้สึกเป็นเกียรติอย่างมากเช่นกันค่ะ
ค่ะ แล้วท่านรองสุขเกษมอะคะท่านรองสุขเกษมรู้สึกยังไงบ้างคะที่ได้เข้ามาเป็นส่วนหนึ่งของโรงเรียนเราค่ะ
ค่ะ ก็คงเป็นคำตอบเดียวกันเหมือนกันนะคะก็คือรู้สึกเป็นเกียรติอย่างยิ่งที่ได้รับความไว้วางใจจากท่านผู้บริหารนะคะแล้วก็คณะครูของโรงเรียนเตรียมอุดมศึกษาพัฒนาการ ที่ได้เลือก ให้ครูได้มาทำหน้าที่ณโรงเรียนนี้นะคะ
ค่ะพวกเราก็รู้สึกเป็นเกียรติมากเลยนะคะขอบคุณมาก
ค่ะ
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 แล้วท่านรองทั้งสองท่านมีนโยบายในการพัฒนาหรือปรับเปลี่ยน ด้านต่างๆของโรงเรียนยังไงบ้างคะ
ค่ะท่านรองสุขเกษมก่อนเลยไหม
นะคะที่จริงครูกะว่าจะให้กลุ่มบริหารงานบุคคลได้พูดก่อนเนื่องจากว่า เกี่ยวข้องโดยตรงกับตัวนักเรียนนะคะให้ลองประทินก่อนเลยนะคะ
ค่ะ
ครับครับก็คืออย่างนี้ ในเบื้องต้นเนี่ย ในฐานะที่เป็นครูเคยสอนอยู่ที่นี่มาก่อนเนี่ยก็รู้จักบริบทของโรงเรียนเตรียมอุดมศึกษาพัฒนาการเป็นอย่างดี 5-6 ปีที่ผ่านมาสมัยที่เคยสอนอยู่ นักเรียนส่วนใหญ่ก็น่ารักแล้วก็ตั้งอกตั้งใจเรียน นะแต่กาลเวลาที่มันเปลี่ยนแปลงไปทั้งสื่อทั้ง สิ่งแวดล้อมต่างๆที่ปรับเปลี่ยนไปเนี่ยมันอาจจะทำให้เด็กๆในปัจจุบันเนี่ยมีคุณลักษณะที่ เบี่ยงเบนไปบ้างนะ ซึ่งตรงนี้เนี่ย อาจจะไม่ใช่ส่วนใหญ่ แต่ครูก็คิดว่าครูจะขอทำหน้าที่ตรงนี้ เพื่อทำให้ลูกๆไปสู่คุณลักษณะที่พึงประสงค์ ของโรงเรียนที่ตั้งไว้นะครับให้ได้ 100% นะ
และการที่อาจารย์กลับมานี่รู้สึกว่ามีการเปลี่ยนแปลงของนักเรียนในตอนที่อาจารย์สอนครั้งที่แล้วกับตอนนี้ต่างกันยังไงบ้างคะ
คงยังตอบไม่ได้ตรงนี้นะเพราะว่าในครั้งที่สมัยที่ผ่านมานั้นนักเรียนเก่งมากแล้วก็ เรียนเนี่ยกว่าจะเข้ามาได้เนี่ยนะนักเรียนต้องผ่านการคัดเลือกอย่างเข้มข้น แต่ในปัจจุบันนี้เนี่ยก็ยังคงคัดเลือกอยู่แต่รู้สึกว่าไปดูสถิติเนี่ยเกี่ยวกับผลการเรียนเฉลี่ยต่างๆเนี่ย ได้ทราบว่ามันต่ำลงนะคำว่าต่ำลงที่นี้คือ ไม่ใช่ต่ำกว่ามีนนะเหนือมีนแต่ว่าอาจจะยังสูงไม่ถึงเกณฑ์ที่เราหวัง ที่โรงเรียนเราหวังเพราะเราเป็นโรงเรียน มาตรฐานที่อยู่ในแนวหน้าเป็นท็อป 10 ของประเทศนะครับ ครับ
และท่านรองสุขเกษม
ในงานบริหารทั่วไปนะคะเนื่องจากว่าครูเพิ่งมาอยู่เตรียมพัฒน์นะคะอาจจะไม่ได้ มี พื้นฐานเบื้องต้นเกี่ยวกับโรงเรียนเตรียมอุดมศึกษาพัฒนาการมาก่อนเหมือนท่านรองประทินนะคะแต่ด้วยความเชื่อมั่นว่า เราเป็นพระเกี้ยวเหมือนกันเพราะว่าครูก็มาจากโรงเรียนที่อยู่ในรั้วพระเกี้ยวมาโดยตลอดนะคะแล้วก็ มีความเป็นเลิศทางวิชาการและคุณธรรมเหมือนกันนะคะเพราะฉะนั้นกลุ่มบริหารงานทั่วไปก็มีส่วนสนับสนุนและส่งเสริม ทุกกลุ่มบริหารในโรงเรียนโดยเฉพาะอย่างยิ่งกลุ่มบริหารที่เป็นหัวใจของการจัดการศึกษานะคะก็คือกลุ่มบริหารวิชาการและกลุ่มบริหารงานบุคคล ครูก็คิดว่างานที่ครูทำจะช่วยสนับสนุนและส่งเสริมให้ นักเรียนบรรลุคุณลักษณะอันพึงประสงค์8ประการค่ะ
ค่ะ แล้วไม่ทราบว่าอาจารย์ได้มีโอกาสเดินชมโรงเรียนหรือยังคะ
เมื่อวานนี้ไปนั่งในสนามฟุตบอลคุยกับอาจารย์เด็กๆที่เขาเล่นบอลมาแล้วรอบ ไปถึงบ้านนักการมาแล้วก็เดินรอบโรงเรียนมาเลย
และอาจารย์คะได้ไป
ครับมีสิ่งที่เปลี่ยนแปลงไปหลายๆอย่าง
เดิน
มีอัฒจันทร์สมัยนั้นไม่มี นะแล้วก็มีอาคารขึ้นอีกหลังหนึ่งอาคาร14ใช่ไหม
ใช่ค่ะ
ใช่ค่ะ
แล้วยังมีเนี่ยตรงโรงยิมก็เป็นอาคาร
เป็นอาคาร
หลังคา
อาคารใหม่
ใหม่
ใช่
ใช่แล้วก็โดมหลังคาตรงเนี้ยซึ่งเด็กๆร้อนมากเวลาเข้าแถว
ใช่ค่ะ
แล้วก็ไม่อยากมีใครอยากจะลงมาเข้า
ใช่ค่ะ
จนต้องแก้ปัญหาโดยทำโดมให้ ก็ยังไม่รู้ว่าทำโดมแล้วจะเข้าเร็วไหมฝาก พิธีกรด้วยนะว่าถ้าทำโดมให้แล้วนี่ต้องรีบมาเข้า
พวกหนูเรียบพวกหนูรีบอยู่แล้ว
รีบอยู่แล้วเข้าแถวเร็วทุกวัน ค่ะและท่านรองสุขเกษมค่ะได้เดินชมโรงเรียน
เดินรอบโรงเรียนแล้วค่ะ
รอบเลย
<laughs> รอบเลยค่ะ
เหนื่อยไหมคะ
<laughs> ไม่เหนื่อยค่ะเพราะว่าโดยปกติเนี่ย ครูจะต้อง เดินรอบโรงเรียนเพื่อตรวจงานโรงเรียนคือดูแลนะคะดูแลครูและนักเรียนอยู่แล้วนะคะในหน้าที่ในอดีตที่ครูเคยปฏิบัติเพราะฉะนั้นเป็นเรื่องปกติที่เราจะต้องเดินนะคะแล้วก็รู้สึกดีที่ได้มองเห็นบรรยากาศของโรงเรียนเตรียมอุดมศึกษาพัฒนาการในตอนเย็นๆใกล้ค่ำนะคะบรรยากาศดีนะคะ อยากเชิญชวนให้ลูกๆออกกำลังกายด้วยนะคะครูก็ได้ไปดูที่สระว่ายน้ำว่าลูกได้ออกกำลังกายมีกี่คนนักกีฬากี่คนอะไรอย่างเงี้ยนะคะแล้วก็มีใครใช้สนามบ้างก็จะเห็นมีนักวิ่งอยู่หลายคนเหมือนกันนะคะค่ะต้องชมว่าโรงเรียนสะอาดค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณมากค่ะ
ค่ะ
ค่ะและในวันนี้นะคะเราก็มีเซอร์ไพรส์ให้ท่านรองทั้งสองคนนะคะซึ่งเป็นมิวสิกวิดีโอที่ทาง
อืม
ทางรายการ
รายการของเราจัดเตรียมเอาไว้นะคะ
โอ
ค่ะเชิ้ญ
อืม
ค่ะขอบคุณค่ะ
ชมได้เลยค่ะ